สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บผักส่งลูกค้ากันจ้าพี่น้อง เป็นอิหยังที่มีความสุขมากเลยเนาะจ้า ได้เก็บผลผลิตที่เฮาได้ปลูกไว้เนาะจ้า มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นสั่ง 5 โลจ้าพี่น้อง เฮาก็จะมาเก็บสองสวนเนาะจ้า สองหม่อง นี่ล่ะค่ะ ระหว่างที่เฮาเก็บผักไป พ่อบ้านเพิ่นกะหดน้ำต้นไม้เนาะพี่น้อง หดน้ำผัก ฝั่งทางนี้เฮาก็ปลูกผักไว้อย่างละเล็กละน้อยจ้ะพี่น้อง พื้นที่น้อยๆ เฮาก็ปลูกไว้เนาะจ้า เฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูก จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นผักกาดดอกจ้า ผักกาดดอกกับผักสลัด ผักกาดดอกตัวนี้เฮาก็ได้เก็บไปแล้วเนาะจ้า ช่วงหนึ่ง แล้วก็เพิ่นกำลังปลงยอดใหม่จ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ซ่อมออกเนาะจ้า ช่วงนี้ก็ยังเป็นใบจุดยังบ่เซาปานใดจ้า แต่ว่าก็ไคกว่าช่วงฝนตกอยู่จ้า เก็บไปเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปซ่อม เอาไปซ่อม ตัวใดบ่งามเฮาก็เอาออกจ้า นี่ล่ะค่ะ เฮาก็จะเก็บเข้าไปซ่อมอยู่ทางในเนาะจ้า แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงจ้า ช่วงนี้อากาศก็ยังร้อนๆ อยู่จ้า คนน้อยก็อยากซอยแม่ เทิงเอื้อยเทิงน้องจ้า นี่เฮาก็จะแพ็คแล้วเฮาก็จะไปส่งเพิ่นจ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อจ้า มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ